อยู่ไหนอะ สัมภาระเขาไม่เยอะหรอเอ้ยสัมภาระ
สัมภาระ
แล้วเคย ดี เอ็ม มาหากูด้วยนะ
เอาพูดไม่จบ
หกเจ็ดปีที่แล้วอะแล้วกูไม่ตอบด้วยจีบดาราไงตอนนั้นอะกูเป็นดาราแล้วอะอยู่มปลายอะพิมพ์มาหากูอะ
ไม่ใช่นะวันนี้หนูมาเฮ้ย ไม่ใช
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอเอา
่
แล้วนี่ได้เข้าบอลสัตว์ทุกวันมั้ย
ทุกวัน
แล้วน้องน้องนี่นี่เข้าทุกวันมั้ย
ทุกวัน
เป็นไงมั่งสนุกไหม
สนุกมาก
สนุก
สวัสดีค่ะรันก็เพิ่งถึงบริษัทนะคะทุกคนพอดีว่าวันนี้ตอนเช้ารันไปทำงานรีวิวที่ห้างมาแล้วก็เข้ามาบริษัทนะคะแล้วก็แอบเห็นในกระดานแวบๆตรงนี้ว่าวันนี้พี่นิกกี้นะคะจะถึงสนามบินประมาณหกโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขียนว่ากลับวันนี้เราก็เลยคิดได้ว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่นิกกี้กันทุกคนแอบไปรับเขาที่สนามบินนะคะเราต้องไปนัดกับพี่โต้งก่อนเดี๋ยวรันจะต้องโทรหาพี่โต้งให้พี่โต้งมารับรันที่นี่ก่อนแล้วก็แอบไปหาพี่นิกกี้ พี่วริศค่ะวันนี้หนูขออนุญาตเลิกงานไวแอบไปเซอร์ไพรส์ไปรับพี่นิกกี้ที่สนามบิน
ก็ไม่ต้องเลิกงานไง ก็ทำงานเลยแหละเออ
อ๋อทำงาน
ไปทำงาน
ต้องบอกพี่วริศก่อนเพราะว่าต้องให้พี่วริศไปช่วยถ่ายด้วย
ใช่ครับ นี่ไง มีใครบ้างวันนี้
มีโกลันมีนิ้นพี่วริศมีพี่เคิลด้วยใช่ไหมพี่โต้งไปด้วย
ไม่มีพี่โต้งนี่คุณไปไม่ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่มีพี่โต้งเนี่ย พี่โต้งสวัสดีครับ พี่โต้งมาเหรอครับ
แกล้งรันแล้วเนี่ย พี่โต้งช่วยด้วยพี่ไอค่ะวันนี้ไปไปรับพี่นิกกี้ด้วยกันได้ไหมคะ
ไม่ไปค่ะรถเต็มโลกไปไหนบ้างเนี่ยไปทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็วันนี้นะคะไปรับพี่นิกกี้ที่สนามบิน
อืม
เซอร์ไพรส์เขา
อ๋อไม่รู้พี่นิกกี้ไม่รู้
ใช่พี่นิกกี้ไม่รู้
แล้วเรารู้ไฟได้ยังไงอ่ะ
เห็นบนกระดานเมื่อกี้
อ๋อมกระดานเขียนไว้
ใช่ว่าวันนี้พี่นิกกี้กลับประมาณหกโมง
แล้วทำอะไรต่อรับเฉยๆหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้รับเฉยๆจะไปทำไมวะ ไปขอข้าวเขากินสิไปให้เขาส่งไปที่บ้านสิ
หรอ จริงหรอ
ใช่
เออรถเต็ม
เอาแต่ว่าพี่โต้งก็ขับอยู่ดีให้เขาไปส่งเขาก็นั่งเฉยๆอะดิเขาไม่ได้ขับ
เอาแทนที่พี่นิกกี้จะกลับบ้านเลยไงพี่นิกกี้ก็ต้องไปส่งโกลันก่อน
เออก็ต้องไปส่งโกลันต่อไง
อ๋อ
ถ้าเราจะปวดเราต้องปวดให้สุดดิ เราจะมาทีเดียวมันไม่ได้ แล้วเราต้องเนี่ย สมมติไปปุ๊บ เราต้องพี่นิกกี้ขาไอ้หนูมาหาพี่ถึงที่อุตส่าห์มารับพาหนูไปกินข้าว
จะไม่พาหนูไปกินข้าวหน่อยเหรอคะ
เอ อ กินพอกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเซอร์ไพรส์เขาที่หลัง พี่ไปส่งหนูด้วยนะ ที่บ้านจบ
โอเค ได้ตามนั้นนะทุกคนแผนเราจะมาดูว่าเขาจะทำหน้าไง
เขาบอกว่า
ดูหน้าพี่โต้ง
อยากจะกับตัวเองจริงๆเลย
พี่โต้งสู้
ไปเร็ววะ
มา
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาชั่วโมงกว่า
ๆป่ะ แต่เราจะไปแบบแบะอย่างเงี้ยใส่เขาอะฮะ
อันนี้ตลกวะเนี่ย
เขาก็จะตกใจหุยอย่างเงี้ยหุย
อุ้ย
ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางแหละ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ลงไปรับพี่นิกกี้แล้ว
อันนี้เรามาเซอร์ไพรส์หรือว่า
ไปค่ะ เราเตรียม
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปรับพี่นิกกี้นะ
นั่งพอ
อ๋อ
อ่า
สัมภาระเขาไม่เยอะหรอกเอ้ย
สัมภาระ
คุณรู้ไหมพวกคุณเป็นเลขา แล้วคุณรู้ไหมว่าเขานั่งเลขอะไรสายการบินอะไร อ้าว เป็นเรื่องละ
เขามาจากจังหวัดไหน
เขาไปไหนนะ
มาจากเชียงใหม่
นี่
คุณรู้หรือเปล่าว่า flight ไหน
เราต้องไปขาเข้า
ขาเข้า
คันชั้นล่าง
มันจะมีกี่สายการบิน สีขาว ขาวแดง
เหลือง
เขียว
เขาว่านั่งกันสีแดงกันทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนี้ แจ้งลง story นะคะ แล้วก็ ดูซิว่าเขาจะแบบว่าถามเราไหมว่าเราจะไปไหน เราไปแอบ survey ดูกันดีกว่า
หาที่แอบให้โกลันกันนะคะ
เรารู้แล้วว่า พี่นิกกี้นั่งสายการบินอะไรมา
สีเหลืองใช่ปะ
ใช่ แต่เขาก็ลงมากันเยอะแล้วนะ ถ้าแบบเราเดินอย่างนี้มันจะดูโดดเด่นไปหรือเปล่า
ไม่รู้เลยโกลัน
เดี๋ยวเราไปหาที่แอบก่อน
เรามาทายกันว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใครกันแน่ อันนั้นแหละประเด็นหลัก
พี่นิกกี้วันนี้ใส่ชุดอะไรเขาได้ลงหรือเปล่า ใส่เสื้อดำ
โอ้ เสื้อดำทุกคนเลย ฝั่งนี้น่าจะเนียนนะ
แต่เราต้องมองดีๆเลยนะ
โอ้โห ไม่น่าเห็นเท่ากับ
ไม่คือสายตาเรา ไม่
ยืนหน้า
ไม่คือสายตาเราอ่ะ ไม่ได้ดีขนาดนั้นไง
วันนี้เราจะมาตามหาพี่นิกกี้ครับ พาน้องๆมาเซอร์ไพรส์แล้วก็แต่จริง ๆ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะแกล้งไอ้น้องๆ เด็กฝึกงานเราสองคนนั่นคือโคลันกับน้องนิ้น
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องมันยังไม่รู้ตัวว่ามันจะโดนอะไรบ้าง
เราหลอกน้องว่าเราจะแกล้งให้น้องแกล้งพี่นิกกี้
แต่เราอะแกล้งน้อง
ใช่
แล้วพี่นิกกี้ก็แกล้งน้องด้วย โดนแน่ไอ้พวกแสบเห็นตอนถ่ายคลิปปะ
อ่ะ
แม่งกินให้เรากินแบบพวกของไม่ดีไม่ดีเดี๋ยววันนี้เราเจอเอา
ใช่ ไหนเขาอยู่ไหนอะ
พี่นิกกี้ต้องใส่หมวก
เออ
เฮ้ยเราเจอแล้วเจอแล้ว
หนูจะแอบอยู่ตรงนี้
เนียนไหม
หนูจะแอบอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้ายืนเยอะๆอะมัน
หนูว่าก็เด่นอยู่นะ
สรุป flight ไหน
สีเหลืองแอบไปส่องในไอจีเขามา แต่มันเมื่อชั่วโมงที่แล้วอ่ะ น่าจะยังไม่ถึง ต้องใช้สายตาอันดักแหลมของเราช่วยกันมองใส่เสื้อสีดำแล้วหนูก็คิดว่าเขาน่าจะใส่หมวกด้วย ใช่ หนูจะแอบเขา หนูก็จะแบบว่า
เราก็ต้องแบบว่าใช่พี่นิกกี้ไหมคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
เราก็จะสวัสดีครับเชื่อพี่
แต่เขาก็รู้ดินิ้นอ่ะ
แอบดิ
เขาไม่เห็นหน้าเราไง
เขาจะไม่เห็นหน้าได้ยังไง
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมส
ไม่ได้
ไม่แต่ไม่มีแมส
ไหนขอวิธีการปิดแมสแบบพรางตัว
อยู่ไหนอ่ะ
เวลาว่างๆ เวลาแบบว่าเรารอใครสักคนหนึ่งที่สนามบินส่วนมากจะทำอะไรกัน
ไม่รอค่ะ
เราไม่ถือที่เป็นได้ไม่รอ
ปลอมตัวไหมอ่ะ พี่นิกกี้หรือเปล่าคะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะอย่างงี้
ตอนนี้มึงแอบถ่ายไกลๆดีเปล่าวะไม่งั้นเขาจำได้อะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ อ้าว บอแส
เราเรามาเช็คก่อนว่าพี่นิกกี้ถึงหรือยัง
ไม่พี่นิกกี้ดู story ไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วเราจะไปดูทำไมว่าพี่นิกกี้มาดูเมื่อกี้เรายังพูดอยู่เลยแต่สรุปพี่นิกกี้เห็นยัง
เห็นแล้ว
แสดงว่าอยู่ไหน
ถึงแล้ว
นี่อาจจะอยู่ที่เชียงใหม่หรือเปล่า
เฮ้ย
มาดู story เรา
ไม่ใช่เขา
แล้วก็คือว่าหลอกหลอกแล้วว่ามา
ตอนตอนหนูมาหนูเช็คแล้วว่าเขาลงว่าหนึ่งชั่วโมงที่แล้วว่าเขาอยู่บนเครื่อง
อ่ะ
แสดงว่าตอนนี้เขาถึงแล้ว
โปรดทราบใครที่กำลังยืนถ่ายวิดีโออยู่กรุณาเก็บด้วยค่ะ ไม่แต่ถ้าเขาถึงอะเขาก็จะโทรมาเชื่อพี่ตอนนี้คือหกโมงแล้ว
หกโมงกว่าแล้วด้วย
หนึ่งคือแกหลอกพี่
สอง
คือแกดูไฟผิดเจอละเห็นปะใส่หมวก hoodie
ไหน
ไหน
hoodie
ไหน
หมวกดำเชื่อผม hoodie หมวกดำ
เรายืนรอเป็นเวลา
ยี่สิบนาทีแล้ว
ยี่สิบนาที
ฮะ
นี่มาแล้วมาแล้วของจริงของจริง ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
ขออนุญาตนะคะ
เห็นแล้วผมเห็นคุณลง story อยู่คุณอยู่นี่แล้วเขา up story ไง
หนูจะเช็คว่าพี่นิกกี้ดูหรือยังว่าถึงหรือยัง
เห็นแล้วผมเดี๋ยวดีน้อง
โอ๊ยไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
ขนาดพนักงานเล่นเกมก็ยังรู้เลย
เขารองาน
จับได้หมดเลยว่าใครแบบใครทำงานใครไม่ได้ทำงาน
เขารองานอยู่เพราะหนูลงสักแป๊บนึงเขาก็ตัดต่อแล้วแล้วหนูเพิ่งมาเห็นเอง
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ตอบไลน์แล้วพิมพ์ไลน์หาไม่ตอบนะวลิศ
ใช่เขาบอกแล้วว่าเขาเตรียมแผนแก้ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
พิมพ์ไลน์หาไม่ตอบนะเดี๋ยวนี้
สามไม่ตอบเพราะว่าเดี๋ยวพี่นิกกี้รู้หมด
มากันตั้งแต่กี่กี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมง
เหรอโอ้ยทำไมมาไวจังอะ
เดี๋ยวหาพี่นิกกี้ไม่เจอ
อ๋อเหรอ เขาไปไหนอะ
เอาช่วยกันเร็ว
โอ้ยมันมีล้อ ไม่ไม่ไม่มันมีล้อ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหเรื่องเยอะลำบากอีกโอ้ยตายแล้วนั่งไม่นั่งไอ้คนอยู่อยู่ดีๆ TikTok ก็ขึ้นมาเว้ยแล้วกูเข้าไปดูหน้าเก่าอ่ะ
หน้าหนูเหรอ
เอเวอริส
หนูแค่ทำจมูก
มันเด้งขึ้นมา
หนูแค่ทำจมูกบอกหนูหน้าเก่าพี่นิกกี้
แล้วเขาอะพินไอ้ไอ้นี่ไว้เว้ยวลิศสมัยสมัยเด็กๆอะเขาเขาเต้นแล้วก็คนดูร้านหนึ่งอะไอ้คลิปแรก แล้วกูก็หาเขาไว้ว่าไหนโบราณว่าคนไหนวะ
หน้าหนูเหมือนเดิมเลยนะ
แล้วเคย ดี เอ็ม มาหากูด้วยนะ
เอาพูดไม่จบ
หกเจ็ดปีที่แล้วอะแล้วกูไม่ตอบด้วยจีบดาราไงตอนนั้นอะกูเป็นดาราแล้วอะอยู่มปลายอะพิมพ์มาหากูอะ
ไม่ใช่นะวันนี้หนูมาเพื่อมาแกล้งเขาใช่ปะเขาเล่นหนูแล้ว
คิดว่าเพิ่งเจอเขาครั้งแรกสมัยน้องมามามาตอนที่ไปตีกอล์ฟกับโกบอยใช่ไหมล่ะแล้วก็ไหนไปเช็คไอจีซะหน่อยสิอ้าว
ครับ
ดี เอ็ม หากูนะหกเจ็ดปีที่แล้วอะ
แต่หนูจำไม่ได้นะหนูจำไม่ได้
เออแล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยจำไม่ได้จริงเปล่า
จริงจริงจำไม่ได้จริงๆโหตอนมสามอะย้อนไปอะมสองมสามอะ
ขี้โม้แล้ว แล้ว แล้ว แล้วพี่อะพอพอพอเห็นปุ๊บใช่ป่ะพี่แคปเลยพี่ถามว่าน้องหกเจ็ดปีที่แล้วว่าน้องเคยพิมพ์มาหาพี่ป่ะไม่เคยนะคะหนูไม่เคยเลยอะ
โบราณ
แล้วพี่เลยส่งไปแล้วอันนี้คืออะไรอะ
โบราณ
เออ
เอาดีๆมันไม่เนียน
จำไม่ได้จริงๆสาบานสาบาน
แสดงว่าตอนนั้นน่ะยังแบบหน้าเก่าพี่ก็เลยไม่ตอบ
หน้าใหม่ก็ไม่ตอบ โอ้ยหนูทำแค่จมูกบอกหน้าเก่า
ผอมผอมลงกี่โล
หลายโล
น่ารักมากนะเหมือนคุณแม่เลย
ถ้าถ้าอ้วนนะเหมือนแม่
ใช่ไหมแล้วน้องเคยเจอน้องโกรันตอนตุ้ยนุ้ยป่ะ
โอ้อยู่ทุกช่วง
อยู่ทุกช่วงเลย
เอาเหรอเอาอ๋อพอเรียนที่เดียวกันเอา
ใช่ไหม
ตั้งแต่มสี่
เอาแล้วในคลิปเต้นมีน้องด้วยป่ะใน TikTok
คลิปไหน
นี่
เอ้า
นินก็ถ่ายด้วยกันไงเราเป็นดาว
นินนินอยู่ไหนอะ
TikTok รุ่นแรกนะจะบอกอะไรให้ฟัง
เออเออ
มาทำงานหนึ่งวัน
แล้วนี่ได้เข้าบริษัททุกวันป่ะ
ทุกวัน
แล้วน้องน้องนินนินเข้าทุกวันป่ะ
ทุกวัน
ยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากนี่ไปแพ็คของให้ด้วยนะ
สนุก
แพ็คของอะไรอะ
เรา
เราโทรเราโทรพี่
ขายได้บ้างป่ะ
อุดหนุนพี่นิกกี้เยอะๆนะคะ
ตั้งแต่ฝึกงานมาเจอเจ้าของบอยบริษัทยังบอยไม่มาเลย
ยัง
จริงเหรอไม่มาต้อนรับน้องน้องเลยเหรอ น้องลองทำคลิปคลิปนึงทักหาโกบอย
โกบอยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะไปเซอร์ไพรส์ที่พายเฮิร์ตก่อน
แล้วมารถคันไหนกันบ้าง
อ่าน้องมารถพี่ครับ
พี่โต้งหนูนัดกับพี่โต้งมา
เขาบอกแล้ว
เอ้าจะจะบอกทำไมอ่ะมันออกกล้องไม่ได
จบ
อย่าแหกปากดิติดแหกปากทำไมอ่ะ
้
เขาแสดงละครแสดงละคร
มีโทรหาพี่โต้งเนี่ย
อ๋อติดแสดงละครติดไม่ตอนแรกเขาจะโทรจริงเขาบอกว่าพี่โต้งไม่ยอมรับถ้าผมมาไม่บอกว่าให้มา
ใช่
ใช่
แต่จริงไหมเขาบอกพี่โต้งชวนน้องกินเหล้าด้วย
จริง
เหรอ
เดี๋ยวไว้วันไหนพี่ไปบริษัทไปดื่มกันจริงอันนี้เรื่องจริง
บ้า ไม่ขึ้นขึ้นรถไปกับกูเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงวันศุกร์ค่ำพี่ต้องไป
เอ้ยพาไปกินข้าว
เที่ยวต่อ
เอาดิ
ก่อนไปกินข้าวหน่อยค่ะหิวมากอย่ามายืนรอชั่วโมง
โอ้
พี่สั่งมาแล้วมาเซอร์ไพรส์เลยนะ
ไอ้ที่เขาแสดงละครเก่งมาก
ใช่พี่อยู่ที่ออฟฟิศมีแบบโอ๊ยเดี๋ยวโทรหาพี่โต้งพี่โต้งแล้วพอผมแกล้งว่าอยู่ในออฟฟิศแล้วนะก็ยังจะแบบอุ้ยพี่แกล้งหนูอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ทั้งที่เขารู้อยู่แล้วว่าพี่โต้งจะพาเขามาบอกเขาไม่กูเป็นคนบอกว่าพี่บอกพี่โต้งหน่อย
ใช่
พี่นิกกี้จะพูดสิ่งนี้มาทำไม
เขาก็เล่นแบบโอ้โหเล่นแบบ
อะ เราจบเอกอะไรมา
จบในการแสดงมาโอเค
อ่ะ
เอาเหรอ
ใครบอกทำงานไม่ตรงสาย
ตรงสุด
ไปแล้วยิ้มกล้องถ่ายช่องช่องแล้วช่องตรงนั้นถ่ายปิดยัง
ยัง
เอาเลย
ๆเลย
พี่นิกกี้ให้ปิดแล้วอะ
เอาไม่รู้ว่าถ่ายต่อก็ได้เอาเลย
บอสบอกว่าแทบปิดเลยอะ
บอกบอกให้ปิดแล้ว
ไม่บอสไม่เรียกบอสเขิน
นายน้อย
เขิน
นายน้อย
ไม่เอาไม่เอา
วันนี้ภารกิจของเราก็เรียกว่า
สำเร็จ
ไม่มีเลย
ล้มเหลวที่
เขาก็พิมพ์มาหาพี่บอกว่าพี่บอกพี่โต้งให้หน่อยสิเพราะว่าถ้าพี่ไม่บอกพี่โต้งเขาไม่ยอมมา
อืม จบ
อยู่ออฟฟิศสนุกไหม
แพ็คของทำ
เขียนออเดอร์
ทำคอน ใช่แล้วก็ทำคอนเทนต์แล้วก็หนูคิดคำถามสัมภาษณ์แล้วก็โทรไปสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็
ใช่
สัมภาษณ์ใครอ่ะ
สรุปสัมภาษณ์เอ่อนักกีฬาคนที่จะมาสัมภาษณ์ช่องโคบอย
คนที่จะ
พอกีฬา
ใช่
กีฬาอะไรอ่ะ
นักกีฬากีฬา
วิ่ง
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ ผู้หญิง
สวยป่ะ
น่ารัก
น่ารัก
เหรอแล้วไปเอามาจากไหนอ่ะใครแนะนำมา
ไม่รู้แต่ว่าโกบอย
โรบอท
ใช่ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จแต่ว่าเราให้พี่นิกกี้พาไปส่งที่บ้านแล้วก็
โอ้โหวันศุกร์ด้วย
พาไปกินข้าวได้สำเร็จนะคะ
มีอะไรมีอะไรกินนะแถวบ้านน้องรันอะ
เจวรรณสิน
เจวรรณสินคือ
เจวันอะ
งง
อะไรอ่ะ
เจวันไม่เขาเคยเล่นมุกเจวันกับพี่เขาบอกว่าแถวบ้านเขาอะมีร้านชื่อเจวันอร่อยมาก
งง
อ่ะ
พี่เลยแซวเขาแบบว่าวันอะไร
อะไร บอกวรรณสิน
กะ เขาว่าฮาฮาแบบฮาแบบ ฮาจากเลยอะ
มาเลย
พี่ก็กะเล่นแบบวันทูทีอะไรก็ได้แล้วก็เล่นมุกเดิม <laughs> ซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้วันนสินเนี่ยเออเด็กจุฬาแนะนำมาดิมีอะไรกินบ้างอะ
เจวันเสน่ห์เออเสน่ห์
เสน่ห์ เสน่ห์
ชื่อคุณจัง
เสน่ห์ลาบก้อย
เสน่ห์ลาบก้อย
อร่อยปะพูดพร้อมมันด้วยนะ
พี่นิกกี้ทำได้ไง
เป็นเป็นอาหารอีสานนะ
ใช่ ใช่อร่อยอร่อยมันมีร้านหนึ่งที่อร่อย
ชัวร์ป่ะอ่ะ
เจ
กว่าเสน่ห์ลาบก้อย
อ่ะ
เจอ้อยอร่อย
เจ๊อ้อยอร่อย
อ่ะ
เจอ้อยอร่อย
น้อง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 หนินนินบอกไม่ชอบ
ไม่ชอบมันแบบ
เนื้อย่างมันไม่อร่อยอ่ะ
มันมันเนื้อมันไม่อร่อยเออ
เออเหรอแต่นี่บอกชอบเพราะว่านี่
น้ำจิ้มก็ไม่อร่อย
หนู
เป็นนักนักแสดงอร่อยทุกร้านอ่ะได้หมดหิวอะยังไงก็ได้อะ
เอาร้านนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าใครติ๊กฟ้าโอ้โหติ๊กฟ้าเยอะมาก โอ้โหมีติ๊กฟ้าเยอะมากคุยกับดาราเยอะมากเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว
โอ้โห
ระดับโกลันอะ
ไหนเขาดูหน่อยติ๊กติ๊กฟ้า โอ้บอยคัทโอ้ยเหี้ยนึกว่าใคร
เนื้อบด
ไหนดูหน่อยโอ้ของพี่อยู่ล่างๆเลยอะ ของติ๊กติ๊กฟ้าแต่พี่ไม่รู้จักเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะเดี๋ยวให้พี่นิกกี้พาไปกินข้าวเพราะว่าวันนี้เรามารับพี่นิกกี้ที่สนามบิน
เซอร์ไพรส์สุดๆ
สุดๆ <coughs> อ่ะปิดให้หน่อย
ฝากช่องพวกเราด้วยนะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่บาย
จะกินเจวันอีกตอนแรกไม่ยอมกลับบ้าน
โอ้ขอตังค่าที่จอดรถด้วย มันไม่มีตู้กด